สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการรู้รักแผ่นดินนะคะ เมื่อวานนี้เราคุยเรื่องกฎแห่งกรรม สัปดาห์นี้เรายังคุยเรื่องของกฎแห่งกรรมอยู่นะอาจารย์หลักแก้วนะคะ
ครับ
เพราะว่ากฎแห่งกรรมเป็นเรื่องในทางพระพุทธศาสนานะคะ แล้วก็วันนี้อยากจะคุยกับอาจารย์ในกฎแห่งกรรมต่อนะคะ แต่ว่ามีในประเด็นที่จะคุยก่อนและให้อาจารย์ช่วยขยายนิดนึง
พระพุทธพจน์
พระพุทธพจน์นะคะ ให้อาจารย์ช่วยขยายนิดนึงนะคะ ซึ่งพระพุทธพจน์นี้บอกอย่างนี้ค่ะ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ตถาคตย่อมเห็นหมู่สัตว์ผู้กำลังจุติ กำลังอุบัติ เลวประณีตมีผิวพรรณดี มีผิวพรรณทราม ได้ดี ตกยากคือต่างๆกันไปนะคะ ด้วยทิพจักษุอันบริสุทธิ์ ล่วงจักษุมนุษย์ย่อมรู้ชัด ซึ่งมนุษย์สัตว์ผู้เป็นไปตามกรรมว่าสัตว์เหล่านี้ประกอบด้วย กายทุจริต วจีทุจริต มโนทุจริต ติเตียนพระอริยเจ้าเป็นมิจฉาทิฏฐิ ยึดถือการกระทำด้วยอำนาจมิจฉาทิฏฐิเมื่อตายไป ย่อมเอ่อเข้าถึง อบายทุกขติ วินิบาตนรก ส่วนสัตว์เหล่านี้ประกอบด้วยกายสุจริต วจีสุจริต มโนสุจริต ไม่ติเตียนพระอริยเจ้า อันนี้ก็เป็นแยกออกมานะคะ เป็นสัมมาทิฏฐิยึดถือการกระทำด้วยอำนาจสัมมาทิฏฐิ เมื่อตายไปย่อมเข้าถึงสุคติโลกสวรรค์ ตรงนี้อาจารย์คงจะต้องขยายพุทธพจน์ตรงนี้หน่อยละค่ะ
คือตรงนี้ให้อ่านแต่ก็ คือเราจะได้บอกว่าเราไม่ได้พูดเอง
ค่ะ
พระพุทธเจ้าพระองค์ท่านตรัส
มีที่มาที่ไป
มีที่มาที่ไป เรื่องนี้ก็สำคัญเพราะว่าการที่พระพุทธเจ้าตรัสรู้เนี่ย ตรัสรู้สามเรื่องใหญ่ๆซึ่งเราควรจะเข้าใจนะฮะเอาละภาษาบาลีสันสกฤตอาจจะยากนิดหนึ่ง
ค่ะ
คือยามแรกยามที่หนึ่งเนี่ยเขาเรียกว่า ยามต้นยามที่หนึ่ง ท่านตรัสรู้เรื่องเกี่ยวกับอาการที่ เห็นอดีตชาติ ว่าท่านเกิดมากี่ชาติแล้วเกิดเป็นนู่นเป็นนี่อะไรต่างๆเกิดเป็นพระมหาชนกเกิดเป็นพระเตมีเกิดเป็นอะไรต่างๆเนี่ยคือรู้ได้หนึ่งชาติสองชาติสิบชาติร้อยชาติพันชาติคือเห็นหมดเลยเห็นระยะยาวว่าเวียนว่ายแต่เกิดอยู่อย่างเงี้ย
ค่ะ
จึงมีชาดกจำได้ไหมห้าร้อยกว่าเรื่อง
ค่ะ
เนี่ยท่านเห็นหมดเลยพระองค์ท่านเห็นหมดเลยนี่ยามต้น
ว่าท่านเกิดเป็นอะไร
พอมัชฌิมยามเนี่ยพระพุทธเจ้าเห็นแบบเนี้ย เห็นสัตว์นรกเห็นคนไปเกิดเป็นเปรตอสุรกายเห็นคนไปขึ้นสวรรค์ คือในในเรื่องของเรื่องจริงๆพระองค์ท่านบอกว่า นั่งอยู่ตรงกลางระหว่างบ้านสองหลังที่มีหน้าต่างตรงกัน
อืม
ตรงกัน
ค่ะ
ทางซ้ายเนี่ยเห็นขึ้นสวรรค์ทางขวาเนี่ยลงนรก
อืม
คือมนุษย์แต่ละวันเนี่ยมีขึ้นนรกลงลงนรกขึ้นสวรรค์ตลอด
ค่ะ
ลอดพ้นจากสายตาของมนุษย์ คือมนุษย์ธรรมดาอย่างเราเราเนี่ยมองไม่เห็นหรอกแต่พระพุทธเจ้ามองเห็น ใช่ไหมจะมองเห็นว่าอ๋อไอ้นี่ทำกรรมหนักนะไปลงนรกไปลงเปรตอสุรกายทุคติวินิบาตเมื่อกี้เนี่ย
อืม ค่ะ
อ๋ออันนี้ทำกรรมดีนะก็ขึ้นไปอยู่สวรรค์ชั้นอะไรต่างๆขึ้นไปก็แล้วแต่
ดาวดึงส์หรืออะไรก็ว่ากันไป
นี่คือในยามที่สองก็คือตั้งแต่ ยามหนึ่งนี่หกโมงเย็นถึงสี่ทุ่ม ยามที่สองตั้งแต่สี่ทุ่มถึงตีสอง
อืม
คือยามละสี่ชั่วโมง
ยามละสี่ชั่วโมง
ยามสุดท้ายเนี่ยสำคัญที่สุดตั้งแต่ตีสองถึงหกโมงเช้าเนี่ยพระพุทธเจ้าตรัสรู้อริยสัจสี่
อ๋อ
เนี่ยเราเป็นชาวพุทธเราต้องเข้าใจว่าครั้งแรกเนี่ยท่านเห็นอดีตชาติว่าท่านเกิดมายังไงยังไงอันที่สองก็คือเห็นนรกเปรตเห็น
เข้าใจละ
สวรรค์อะไรต่างๆเนี่ยเห็นหมดเลย รอดพ้นจากจักษุของมนุษย์ธรรมดา ที่เรามองไม่เห็นใช่ไหมเราก็บอกไม่มีจริงแต่พระองค์ท่านเห็นหมดพระโมคคัลลาพระสารีบุตรท่านก็เห็น
ค่ะ
สุดท้ายเนี่ยยามสามนี่แหละที่เห็นอริยสัจสี่ นะทุกสมุทัยนิโรธมรรค ครบเลย
ค่ะ
นี่แหละท่านจึงเป็นพระพุทธเจ้า
อืม
เพราะฉะนั้นเรื่องนี้ก็คือชี้ให้เห็นว่านรกสวรรค์เรื่องอะไรต่างๆเนี่ยนี่ก็คัดมาจากพระไตรปิฎก
ค่ะ
ว่ามีจริงว่าเห็นจริงว่าเป็นอย่างนี้ เพราะฉะนั้นมีคนก็ถามว่ารู้ได้ไงว่าจริงหรือไม่จริง
นั่นน่ะสิ
พระเจ้าก็เปรียบเทียบใน หลายๆเรื่องนะพยายามเปรียบเทียบให้เห็นว่า
ค่ะ
เอ่อเหมือนกับคนคนหนึ่งอยู่ที่เนินเขาอีกคนหนึ่งไปอยู่บนยอดเขา คนที่อยู่ที่ตีนเขาดีกว่ามันจะมองเห็นเตี้ยๆใช่ไหมเอาเหมือนเบนอยู่กรุงเทพ
ใช่ ค่ะ
เบนอยู่ที่ช่องห้าเนี่ยมองไปไกลสุดสายตาก็แค่อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิเห็นนิดเดียว
ค่ะ
แต่ถ้าเบนขึ้นไปตึกใบหยกไปใบหยก ใบหยกสองชั้นเจ็ดสิบเก้าเลยขึ้นไปสูงเบนก็จะเห็นเกือบทั่วกรุงเทพเลย
โอ้ ค่ะ
แต่ถ้าเบนขึ้นเฮลิคอปเตอร์ก็จะเห็นหมดทั้งกรุงเทพมหานคร
อืม
ก็เหมือนกันคนที่อยู่สูงก็จะเห็นเหมือนคนที่ได้ฌานสมาบัติสูงๆอ่ะ ก็จะเห็นอะไรต่างๆที่เราไม่เห็น เหมือนคนอยู่สูงก็คนอยู่ต่ำเนี่ยพระพุทธองค์ก็เปรียบเทียบให้เห็น
ค่ะ
ว่าบางทีเราไม่เห็นไม่ใช่ว่าไม่จริง แต่เพียงแต่เรายังเข้าไม่ถึงจำเรื่องปลากระเต่าได้ไหม ปลากระเต่าเนี่ยมันอยู่ในน้ำ
จำได้ที่อาจารย์เล่าให้ฟังค่ะ
นี่มันคุยไปคุยมามันก็ระดับเดียวกันแต่อย่าลืมว่าเต่าเนี่ยมันขึ้นบนบกได้
มันก็เห็นกว้าง
พอขึ้นบนบกได้มันก็มาเล่าเรื่องบนบกให้ปลาฟังปลาจะเชื่อไหม
ปลามันก็ไม่เชื่อสิเพราะมันไม่เห็น
ไม่เชื่อเพราะปลาไม่เคยเห็นปลาขึ้นมาก็กลายเป็นปลาเก๋าสามรสไปหมดแล้วขึ้นมาก็เศษมนุษย์ไปหมดแล้ว นี่คือสิ่งที่มันเป็นเรื่องอ่าเราต้องศึกษาค้นคว้า และนรกสวรรค์ถามว่ามีจริงไม่จริง สมมุติเราไม่เชื่อตายแล้วเกิดหรือไม่เกิดนะสมมุติ พระพุทธเจ้าก็บอกนรกสวรรค์มีทางเลือกอีกสองทาง ก็คือ สวรรค์ในอกนรกในใจเคยไหมล่ะเวลาร้อนวูบวาบวูบวาบเนี่ยโกรธเวลาต้องการอะไรแบบนี้นรกเกิดแล้ว
เคย
เวลามีความสุขสวรรค์เกิดแล้วในใจเรา หรือสวรรค์นรกบนดิน
ค่ะ
เช่นบ้านที่มีความอบอุ่น มีความรื่นเริงบันเทิงใจนี่ก็คือสวรรค์ หรืออยู่ในคุกในตารางหรืออยู่ในที่มันไม่ดีเลยแล้วเนี่ยนี่ก็คือนรกบนดิน
อืม
อ้าวสองอย่างแค่นี้ก็พอจะพิสูจน์ได้นรกสวรรค์จริงๆแต่ต่อไปว่าตายไปแล้วเนี่ยนรกสวรรค์จะมีจริงไม่จริงก็ไม่เป็นไรหรอก
ค่ะ
ใช่ไหมแต่พระเจ้ายืนยันว่านรกสวรรค์มีจริง
เพราะฉะนั้นเรื่องของศาสนาพุทธเนี่ยเป็นเรื่องของตรรกะเหตุและผลถูกไหมอาจารย์มันต้องมีเหตุและผลเราก็ต้องปฏิบัติตัวด้วยตัวของเราเอง
ก็ไอน์สไตน์ไอน์สไตน์ถึงได้บอกว่า ศาสนาในอนาคตนั้นจะต้องเป็นศาสนาที่มีเหตุผล แต่ยังมองไม่เห็นศาสนาใดเหมือนศาสนาพุทธ
อ๋อ
ชัดไหม
ชัด
นี่ไอน์สไตน์นักคิดผู้ยิ่งใหญ่
ค่ะ คนเรามีความแตกต่างอย่างที่บอกไม่ว่าจะฐานะรูปร่างหน้าตาก็ว่ากันไปนะคะแต่คนี้เนี่ยทำไมเอาตั้งแต่เกิดเลยอาจารย์เกิดมาก็แตกต่างกันแล้วตั้งแต่อาจารย์บอกตั้งแต่แรกว่าผู้หญิงผู้ชายก็ต่างกัน
ใช่
เอาลึกๆหน่อยอาจารย์
ผู้หญิงด้วยกันก็ยังต่างกันเลย
อ่ะใช่
อ้าวคนมีความอ่าใช่
บางคนก็สวยบางคนก็ไม่สวย
เพราะฉะนั้นนี่จะคัดมาจาก เนี่ย
แหมเรียกยากนะอาจารย์
จุลกรรมวิภังคสูตรนี่คือในพระสูตรเนี้ยจะบอกเลยว่ามีผู้ชายเนี่ยก็ไปถามว่าทำไมเป็นอย่างนั้นเกิดมาจึงไม่เหมือนกันอะไรต่างๆพระพุทธองค์บอกว่าการที่คนเราเนี่ยเกิดมาแล้วมีอายุสั้น อายุสั้นอายุยาวไม่เห็นไหมบางคนเนี่ยเกิดก็ตายเลยตายตั้งแต่เด็กๆก็เยอะนะยังมาสองวันไงไหม
ใช่ ค่ะ
เด็กตกตึกตายมั่งเด็กจมน้ำตายอะไรต่างๆเนี่ยเกิดมาแล้วก็อายุสั้นเขาบอกว่าเพราะชาติปางก่อนเป็นคนชอบฆ่าสัตว์ตัดชีวิต
อ่า อืม
ที่อายุยืนยาวก็คือเมตตากรุณาต่อสัตว์ ใช่ไหมพอมาชาตินี้เอาจริงๆสมมุติว่า
อืมใช่ค่ะ
เราไม่เชื่อว่าชาติหน้ามีจริงไม่มีจริงชาตินี้ถ้าเราไม่ไปทำลายชีวิตเขาจิตเราก็สบาย
ใช่
อย่าลืมว่าจิตตัวนี้แหละเนี่ยเมื่อกี้นี้ตอนนั่น เรามาดูว่าจิตใจเราเนี่ยเวลาเราโดนเผาเราไม่ได้โดนเผาด้วยนะ เวลาตายเนี่ยเบนขึ้นตะแลงแกงเนี่ยถูกเผาก็ไปแต่ร่างกายธาตุสี่ดินน้ำลมไฟเท่านั้นเอง
ค่ะ
แต่จิตดวงนี้กล่องดำเนี่ยมันไม่เผาเหมือนเครื่องบินตกอะแต่กล่องดำมันไม่ตกมันไม่ไม่ไม่ตายไปด้วยมันจะบันทึกไว้ตลอด ไอ้จิตดวงนี้มันจะข้ามภพข้ามชาติไปตลอดอะใช่ไหม
อืม
ถ้ามันทำมีพระผู้ใหญ่ท่านเปรียบเทียบอย่างนี้ เหมือนกับเรือเนี่ย เราทำกรรมไม่ดีไว้เนี่ยเรือเนี่ยมันก็จะหิ้วไปด้วยหินพวกเหล็กหนักๆพอตายเสร็จเรือมันก็จะล่มจมก็คือนั่นคือตกนรกเปรตอสุรกาย
อืม
แต่ถ้าเกิดทำความดีว่าสิ่งที่นี้มันจะเบา
ค่ะ
หลังจากเราตายแล้วมันจะลอยขึ้นสูงไปสู่ภพภูมิที่มันดีขึ้น ท่านเปรียบเทียบไปอย่างนี้ก็เห็นง่ายดี
ท่านก็คือมีกล่องบันทึกไว้แต่ครั้นี้เอาอีกเรื่องหนึ่งคนเราเนี่ยเกิดมาบางคนก็โอ้โหตั้งแต่เกิดอาจารย์เป็นโรคเยอะหรือว่าบางทีก็อายุสักสี่สิบก็จะตายกันก็มีนะ
อ่า เมื่อกี้ฆ่าสัตว์ใช่ไหม
อ้าวเมื่อกี้ฆ่าสัตว์
อันนี้ที่เป็นโรคภัยไข้เจ็บมากก็บอกอดีตชาติหรือเมื่อชาติปางก่อนชาติที่แล้วเนี่ยชอบไปเบียดเบียนทรมานกักขังสัตว์
อืม
เพราะฉะนั้นใครเอานกมาขังเอาหมามาขังเอากระรอกมาดูเล่นเอาปลามาขังเนี่ยพวกนี้ มันจะเป็นโรคภัยไข้เจ็บ เพราะอะไรเพราะเราไปกักขังอิสรภาพของคนอื่นเขา
อืม อื
นะฉันมีความผิดอะไรเอามาขังไว้เอาลิงมาขังเอาเสือมาขังพวกนี้นะเพราะฉะนั้นนี่ก็คือก็บอกว่ามันจะมีโรคภัยไข้เจ็บเข้ามา
อ๋อ
เพราะไปเบียดเบียนเขาไว้ใช่ไหมเหมือนเราโดนขังอ่ะเราก็มีความรู้สึกไม่ดีใช่ไหม
ค่ะ ถูก
นะมนุษย์ที่โดนขังอ่ะเพราะมีความผิด แต่สัตว์เนี่ยที่มีความผิดก็โดนขังได้เหมือนกันใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อ่านี่ก็คือไปเบียดเบียนเขา
อ่ะ ไปเบียดเบียนเขานะคะ และคราวนี้ทำไมล่ะบางคนออกมาหล่อบางคนสวยบางคนหน้าตาไม่ได้เรื่องเลย
นะ เรื่องนี้ก็คือเป็นคนขี้โกรธ อะไรนิดเดียวแวบโกรธแล้ว
โอ้ คนขี้โกรธเนี่ยต้องระวังนะคะเนี่ย
คนโกรธ จริงๆแล้วเนี่ยไม่ต้องตายคนโกรธบ่อยๆมันก็เครียด คือเวลาเราโกรธครั้งหนึ่งเนี่ย
อ่า อ่า
เหมือนตอกตะปูลงศพอะ
ค่ะ
จริงๆการโกรธแต่ละครั้งอะสารอะดรีนาลีนมันจะหลั่ง เมื่อหลั่งมากๆเขามันจะเครียด
อืม
เครียดต่อไปมันก็จะเป็นโรคมะเร็ง ในที่สุดก็จะตาย
อืม ค่ะ
ทีนี้ตายเพราะโรคเครียดเยอะนะไม่มีจะกินบ้างน้ำมันขึ้นตกงานเลเอาคนออกจากงานเนี่ยเครียดไม่รู้ทำยังไง นะเร็วหน่อยก็กระโดดตึกตายหรือผูกคอตายกินยาตายหรือยิงตายทั้งครอบครัวเลยเห็นไหม นะฮะเพราะฉะนั้นถ้าโกรธบ่อยๆเนี่ยถึงไม่ตายเนี่ยมันก็รูปไม่สวยอยู่แล้ว คนสวยๆเนี่ยโกรธบ่อยๆก็เหี่ยวเหมือนกันนะ
เหี่ยวเร็วเหรออาจารย์
เอาเพราะสารนี่มันจะหลั่งมา
โอ้
เหมือนวัวควายเวลาจะตายเห็นไหม
มันเชือดนี่
พอมันจะขึ้นตะแลงแกงมันจะร้องมันตึงเครียดแล้วพอตายเสร็จเราก็ไปเอาทำน้ำตกส้มตำเรามากินเขาอีก
มันเจ็บ อ้าว อย่างนี้ก็ไม่ดีสิ
มันก็เลยกลายเป็นมะเร็งสองสองเด้งไปเลยมันถึงเป็นมะเร็งง่ายไงเดี๋ยวนี้
เด้งไปเลย อ๋อเพราะฉะนั้นใครบริโภคเนื้อวัวหรือเนื้อสัตว์
เนื้อวัวคือสัตว์ที่มี
บ่อยๆ
ไม่ใช่สัตว์ที่
หรือยังไง
เขาเรียกว่าอะไรมีจิตสำนึกสัตว์ใหญ่มีจิตสำนึกสูงไงพวกวัวควายเนี่ยรู้นะร้องไห้มันเคยมีไงที่กล้วยน้ำไทยเนี่ยมันกระโดดออกมาเลย
สัตว์ใหญ่ไหม เหรอคะ จริงป่ะอาจารย์
กระโดดออกมาเลย
อ๋อเวลามันจะโดนฆ่าเนี่ยนะ
อ่าแต่วัวไอ้พวกกุ้งหอยปูปลาตัวเล็กไม่ไม่ไม่เท่าไหร่
อืม
พอปลาตัวใหญ่ๆมากๆเราก็ไม่อยากกินเลยใช่ไหมเพราะมันใกล้เคียงกับคนแหละ
มันก็ดิ้นใหญ่แล้วก็ไม่อยากกินมาใกล้เคียงอาจารย์หลักแก้วถามนิดนึงนะคะบางคนนี่เขาบอกว่าบางคนอีกแล้วนะบางคนเขาที่เขาบอกว่าเป็นโรคอย่างเช่นโรคมะเร็งเนี่ยเขาจะบอกว่าเป็นโรคกรรมหรือเป็นโรคที่มันหนักๆจริงๆไม่ค่อยหายเนี่ยทำกรรมหนัก
อืม ก็จริงๆแล้ว
มันก็เลยเป็นอย่างนี้
เขาเรียกว่ามัชชิมกรรมเขาเรียกมัชชิมกรรม
บางคนก็หลับตายไง มัชชิมกรรมมันเป็นยังไงอาจารย์
เรียกเองเรียกเอง
อ๋ออาจารย์เรียกเอง
เป็นสื่อกรรมสื่อกรรม
อ่านอาจารย์สื่อให้ฟังหน่อย
สื่อกรรมคือสื่อสื่อให้เขาตายเร็วขึ้นสื่อ
อ๋อ
เพราะว่าชีวิตบางทีจะหมดเนี่ยมันไม่มีวิธีอื่น ก็ให้กลายเป็นโรคภัยไข้เจ็บมั่งหรืออะไรสักอย่างเหล่านี้นะคิดว่าอย่างนั้นเพราะคนเราเนี่ยถ้ายังไม่หมดวัยไม่หมดอาอาอายุเนี่ยแสดงว่าเรายังดีมีกรรมดีอยู่ได้ทำความดี
ให้ทรมานหน่อยใช่ไหม อืม ค่ะ ค่ะ
เพราะฉะนั้นวิธีคิดง่ายๆเลยเนี่ยความชั่วอย่าทำเลยดีกว่าประการที่หนึ่งสองให้ทำความดีเข้าไว้ ทำเข้าไว้ เราไม่รู้เราเราจะหมดหมดเวลาเมื่อไหร่ ถ้าหมดก็คือจบแล้วถือว่าเราทำมาได้แค่นั้น
อืม
ซึ่งเดี๋ยวในกรรมสิบสองเนี่ยเราจะเล่าละเอียดว่าแต่ละกรรมเนี่ยมันเพราะอะไรมีเหตุผลยังไงและเล่าเรื่องตัวอย่างให้ฟังด้วย
ค่ะ ค่ะ ค่ะคราวนี้มีคำถามถามพันเอกหลักแก้วอีกนะคะทำไมบางคนวาสนา น้อยนิดกระจิตนิดไม่มียศไม่มีตำแหน่งเป็นคนต้อยต่ำ เป็นยังไงอาจารย์มันถึงยังไง
ไม่ไม่ใช่เตี้ยต่ำต่ำเตี้ย
ไม่เตี้ยต่ำมันต้อยต่ำไงวาสนาเกิดมาก็ไม่ค่อยมียศถาบรรดาศักดิ์วาสนาน้อย
เพราะว่าคนขี้อิจฉาริษยาเยอะ
อุ้ยต้องระวัง
เพราะอิจฉาริษยาจิตมันลบอ่ะคือจิตดวงเราเนี่ยมันใสอยู่แล้ว
นี่คือหมายถึงชาติก่อนเป็นคนริษยาคนเหรอ
โดยปกติ เดี๋ยวนี้ก็ยังอิจฉาอยู่มั้งไม่รู้
เหรออี ไม่รู้
เอาเอาไม่ต้องเอาชาติก่อนเอาชาตินี้ก็ได้
เอามันก็ต้องคิดจีบางคนก็โอ้ทำไมเกิดมาเป็นอย่างนี้
ใช่เพราะว่าบอกแล้วว่ามันต่อ
อ่า อืม
คือสังเกตว่ามนุษย์เนี่ยจะเล่าให้ฟังความต่อเนื่อง ความต่อเนื่องของจิตวิญญาณคนเนี่ย สมมติเด็กเกิดมาเนี่ยเคยเห็นไหมเด็กเจ็ดขวบ ไม่ถึงเจ็ดขวบดีสอบมหาวิทยาลัยได้ที่หนึ่งสอบเข้ามหาวิทยาลัยที่ของเกาหลีไง
ค่ะ
ทำไมเด็กสองสามขวบได้ภาษาเยอะแยะเลยทุกภาษา
เออ ค่ะ
นั่นก็คือความคุ้นชินความเคยชินจากอดีตชาติมาพวกมันมาส่งเลย
อืม
มันจึงไม่ได้ทุกคนหรอกนะคือบางคนนี่มันอดีตชาติพวกมาดีมันส่งเลย หรือบางคนเกิดมาพวกเลยเนี่ยมันกรรมเก่ามันติดจรวดมันติดปลายนวมมาด้วย
อาจารย์มีไหมเรามองหน้าคนคนหนึ่งเนี่ยเราอาจจะมองเอ้ยอันนี้แบบมองแล้วหน้าตาจะเป็นคนขี้อิจฉาคนเนี่ยมันติดปลายนวมมาจากชาติที่แล้วไหม
ก็อาจจะมีแต่อิจฉาริษยามันก็ก่อให้เกิดวาสนาน้อยไปด้วย
อ๋อวาสนาก็จะตก
เพราะไปกดคนอื่นเขาการไปกดคนอื่นมันผิดธรรมชาติมนุษย์ มนุษย์เนี่ยต้องเกิดมาต้องเมตตากรุณา
ค่ะ
มุทิตาอุเบกขา
ค่ะ
ถ้าเกิดมาเนี่ยต้องคือเราต้องเข้าใจว่าในศาสนาพุทธสอนว่า เราเป็นเพื่อนกัน เป็นเพื่อนผู้เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันหมดทั้งสิ้น
ค่ะ
ถามว่าอีกเอาสมมติว่า ตอนนี้เบนอายุเท่าไหร่พี่ไม่รู้ละ เอาสักอีกสามสี่สิบปีเอาจะไปที่ไหนเรายังไม่รู้อาจจะไปที่ไม่ชอบไม่ชอบแล้ว
อืม
แล้วที่วันเนี้ยการเมืองการปกครองที่วุ่นวายทะเลาะกันเนี่ยสามสิบปีข้างหน้าไม่รู้จะอยู่หลุมไหนกันแล้ว
อ๋อใช่
เพราะว่าอายุเยอะกันแล้ว <laughs> ใช่ไหมใช่ไหมเพราะทุกคนมันต้องตาย
เออ
แต่สังคมต้องอยู่เราจะทำยังไงให้สังคมอยู่อย่างมีความสุขให้ลูกหลานเราเจริญเติบโต
นั่นนะจ๊ะ
เป็นคนที่มีสง่าผ่าเผยมีราศีมีความเป็นคนไทย ที่ไม่ใช่ทาสอะไรต่างๆและที่มีความภูมิใจในความเป็นชาติไทยที่องค์สมเด็จพระนเรศวรองค์สมเด็จพระเจ้าตากกู้ชาติบ้านเมืองไม่ให้เราเป็นหม่อง
ค่ะ ใช่
<laughs> ไม่ต้องมาโพกผ้าหม่องที่เราเสียกรุงไปแล้วเสียอีกเพราะฉะนั้นตรงนี้เราต้องบอกว่า
นั่นน่ะสิ
ทุกวันนี้เราต้องกลับมาดูว่าเราเป็นเพื่อนผู้เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันหมดเราเราเลิกทะเลาะกันแล้วมากลับมาทำกรรม
อาจารย์ ดิฉัน เนี่ยดิฉันเห็นด้วยกับพันเอก Lakkaew นะคะอย่างคำที่อาจารย์พูดนะคะเลิกทะเลาะกันแล้วมาเป็นเพื่อนกันเสริมนิดนึงนะคะเพราะว่าคนเรามีความคิดเห็นที่แตกต่างเนี่ยแตกต่างกันได้ทุกฝ่ายกำลังหาจุดลงตัวที่ดีและมันก็จะเป็นทางออกให้กับประเทศเรา
คือเราสังคมเรามันก็มีมานะ
ค่ะ
ที่อยู่เบื้องหลัง ชักใยอยู่เบื้องหลังที่สูงมาก
อืม
สูงกว่าความโลภความโกรธความหลงนะ
อืม
คือมานะ
มานะ
ตัวเองตัวตนตัวกูของกูนี่แหละท่านพุทธทาสว่า
มานะทิฏฐิอย่างนี้ใช่ไหมอาจารย์ อาจารย์ Lakkaew คำถามเดิมนะคะทำไม คนเราบางคนถึงยากจน มากๆหรือยากจนก็ถือว่ายากจนเพราะอะไรคะ
จริงๆเวลาพูดไปเนี่ยให้เข้าใจสองสองข้างด้วยเมื่อกี้ที่บอกว่าเกิดมาวาสนาน้อยเพราะขี้อิจฉาริษยา
ค่ะ
แต่ถ้าเรามีเมตตาวาสนาก็จะดีขึ้น
อ๋อนี่มันมันสามารถที่จะ
ใช่ไหมนี่เป็นเรื่องตรงกันข้าม
อ่า
สามารถที่แอพพลายได้ตรงกันข้ามแต่ถ้าบอกว่าคนเกิดมายากจนอดีตชาติพระพุทธเจ้าบอกว่าไม่รู้จักบริจาคทานขี้เหนียว
ค่ะ อืมคนขี้เหนียว
ตระหนี่ทีเหนียว จำไว้เพราะว่าการตระหนี่ทีเหนียวจริงๆมันมีเหตุผล ทำไมจึงเกิดมายากจนเพราะว่าขี้เหนียวถึงแม้จะมีเงินเยอะแต่ไม่ให้ก็เหมือนมีก้อนหินอยู่ที่บ้าน
อืม
คุณไม่ได้ไปสร้าง คุณอุปการให้กับแผ่นดินเลย จำล็อกกี้เฟลเลอร์ได้ไหมจำมัตสุชิตะเจ้าของเนชั่นแนลพานาโซนิกได้ไหม
อ่า ค่ะ
เมื่อเขารวยเสร็จเขาก็ตั้งมูลนิธิขึ้นมาสร้างมหาวิทยาลัยให้คนเรียนฟรี ล็อกกี้เฟลเลอร์ก็ไปเกี่ยวกับโรงพยาบาลเกี่ยวกับการศึกษาหาความรู้เกี่ยวกับวิจัยโรคภัยไข้เจ็บสร้างตัวยาขึ้นมาสิ่งต่างๆเหล่านี้ก็คือเป็นสิ่งที่ดีเพราะฉะนั้นเกิดชาติหน้าฉันใดเขาก็ต้องมีเงินมีทองมีความอุดมสมบูรณ์อยู่ดีเพราะฉะนั้นคนที่ขี้เหนียวขี้ตระหนี่เนี่ยก็อย่าหวังเลยว่าจะได้
อืม ค่ะ
นี่เป็นนี่นี่คือเราไม่ได้พูดเองคือพูดจากในพระสูตรสูตรนี้พระพุทธเจ้าบอกว่าสาเหตุที่ยากจนก็คือตระหนี่ทีเหนียว
ค่ะแล้วก็เชื่อมโยงกันไปว่าพอยากจนเนี่ยก่อนที่จะไปยากจนส่วนใหญ่ก็จะไปเกิดอยู่ในสกุลต่ำ
การที่เกิดในสกุลต่ำเพราะว่าอะไรแข็งกระด้างไม่อ่อนน้อมถ่อมตน
อืม
คือข้ายอดหลังแข็งตลอดเลย อะไรที่มันแข็งแข็งเนี่ย มันเป็นสิ่งที่ตายแล้ว อะไรที่อ่อนๆอยู่มีชีวิต เหมือนรวงข้าวอ่ะ
เออจริงนะอาจารย์นะ
สวยงามมันจะอ่อนน้อมถ่อมตน
คนตายก็แข็งเลย
ส่วนไอ้รวงข้าวที่มันฟ้าฟ้าไม่มีเม็ดแล้วอ่ะมีแต่ความแห้งๆมันจะชี้ฟ้าขึ้นเหมือนตอไม้ที่ตายแล้ว
อืม ค่ะ
กับต้นไม้ที่ยังมีชีวิตจะไม่เหมือนกันเพราะฉะนั้นคนที่อ่อนน้อมถ่อมตนคือคนที่มีชีวิตชีวา
อ
ต่อไปืเกิดชาติหน้าฉันใดเขาจะอยู่ในสกุลสูงตลอด
ม
ส่วนไอ้คนแข็งกระด้างก้าวร้าวรุนแรงยังไงก็เกิดเป็น สกุลต่ำตลอด
อืม
คือไม่ได้เกิดมาผุดเกิดมาดีแน่นอน
แต่ถ้าเกิดว่าทำเริ่มที่จะเริ่มสะสมเสบียงบุญ ชาติภพหน้าก็อาจจะเกิดเป็นคนที่ไม่อยู่ในสกุลต่ำก็ได้นะอาจารย์
จริงๆไม่ได้รอชาติหน้าหรอกทำชาตินี้มันก็ได้ชาตินี้แหละ เจ้านายทุกคนเนี่ยชอบคนที่อ่อนน้อมถ่อมตน
อืม
เกลียดคนแข็งกระด้างแม้แต่เจ้านายที่แข็งกระด้างก็ยังชอบคนอ่อนน้อมถ่อมตน
นั้นสรุปเลยว่าถ้าฟังอาจารย์พูดเนี่ยไอ้กรรมลิขิตชีวิตคนนี้ฉันขอใช้คำพูดนี้หน่อยนะอาจารย์ทำชาตินี้ได้ชาตินี้เลย
ได้เลยจริงๆมันได้เลยไม่ต้องรอคือชาติหน้ามีจริงหรือไม่มีจริงอย่าไปสนใจแต่ถ้ามีจริงมันก็ดี
อืม
ถ้าไม่มีจริงชาตินี้เราก็ไม่ได้เดือดร้อนอะไรนี่เหมือนปฏิบัติตามศีลห้า
ค่ะ
นะปานาติปาตาเวรมณีทินนากาเมมุสาสุราเนี่ย
อ่า
ถ้าเราทำดีเนี่ยก็ไม่ต้องรอชาติหน้าหรอกชาตินี้มันก็ดีเองแหละ
มันก็เป็นผลกับตัวเรา
เอ้าไม่ได้ฆ่าสัตว์ไม่ได้ลักทรัพย์จะไปกลัวใครก็จะมาติดคุกหรอก
ค่ะ
ไม่ได้ไปผิดลูกเมียเขาจะมีใครก็เอาปืนมายิงหัวใช่ไหม
อืมใช่ค่ะ
เพราะเราทำดีแล้วมันได้เลยส่วนชาติหน้ามีจริงก็ดีไม่มีก็ไม่เป็นไร ต้องจำตรงนี้บางคนบอกว่าชาติหน้าไม่มีชาตินี้กูชั่วไรสุดๆไปเลยไม่ไหว
อืม ไม่ไหวคราวนี้ถ้าไม่ไหวอีกบางคนก็อาจจะมาเกิดในอะไรอาจารย์
มันมีอันหนึ่ง โง่ฉลาด
ก็นี่ไงสิจะถามอาจารย์เนี่ย
คือบางคนเกิดมาโง่เกิดมาฉลาด
ไอ้โง่กับฉลาดเนี่ยบางทีก็เกิดในครอบครัวที่สูงหรือต่ำมันก็ต่างกันไปคราวนี้ทำไมล่ะ
เขาพระพุทธเจ้าบอกว่าการที่เกิดมาโง่เนี่ยก็เพราะว่าอดีตชาติไม่เข้าหา
เอาโง่ก่อน คุณธรรมหรือไง
บัณฑิต
อ๋อไม่เข้าไป
ไม่เข้าหาบัณฑิตไม่ปรึกษาหาความรู้สมณะที่พราหมณ์หรือผู้มีความรู้
อืม
แล้วพอไม่มีความรู้เสร็จบอกแล้วดวงจิตนั้น โง่มันก็ออกมาชาตินี้มันก็ต้องโง่อีกจริงป่ะเพราะดวงจิตนี่มัน
จริงสิ
memory ของเก่าให้แค่นั้นมีอยู่สองสามพอเกิดชาตินี้มันก็แค่สองสาม
อ๋อไม่ไปเติมความรู้
สังเกตว่ามันเรียนอะไรก็ไม่รู้สังเกตบางคนไหมสอนยังไงก็ไม่จำไม่อะไรทั้งสิ้นไม่รับมุกเลยเป็นบัวแบบใต้ตึกเลย มันไม่รับมุกไง
อืม
เพราะฉะนั้นนี่ไงคนที่มีแววเนี่ย บางคนจนนะเราพูดนิดเดียวก็เข้าใจแล้วเขาไม่ได้เรียนมาแต่ว่าพูดแป๊บเดียวเขาเข้าใจแสดงว่าอดีตชาติไม่มาดี
อ่า อืม
แป๊บเดียวได้ความรู้ความเข้าใจเลยใช่ไหม
ค่ะ
ก็เหมือนเรื่องกรรมเหมือนกันที่เราพูดกันมาเมื่อวานวันนี้หรือวันต่อๆไปเนี่ย
ค่ะ
คนที่เขามีแวว คนที่มีเซนส์ ที่มีความเคยชินกับพุทธศาสนาความคุ้นชินในความดีเนี่ยพอฟังแป๊บเดียวจะเข้าใจง่ายเลย
อืม
แต่ถ้าคนที่มันยังไม่มีแววก็ยังมืดบอดยังเอ้ยไม่เข้าใจอะไรต่างๆเนี่ยอันนี้ก็ต้องเป็นเวรเป็นกรรมแล้วล่ะ
พออาจารย์ อาจารย์ Lakkaew เคยได้ยินไหมคะบางคนเขาเดี๋ยวนี้เขาจะนั่งสมาธิกัน นั่งสมาธิเพื่ออะไรก็ว่ากันไปแล้วแต่เหตุและผลของแต่ละคนบางคนเขาบอกว่าสะสมการนั่งสมาธิก็จะนั่งได้เร็วกว่าคนอื่นเพราะว่าอย่างนี้ไหมอาจารย์
ฮะ ฮะ อ่าสังเกตบางคนที่เขามีแววแป๊บเดียวก็จะไปแล้วจิตสงบแล้ว
เขานั่ง อย่างนี้ อืม อืม
นะที่เป็นการฝึกจิต
ค่ะ
นะเพราะจิตเป็นนายกายเป็นบ่าว
อ๋อ
เมื่อจิตสงบอย่างที่ทำงานบางแห่งอย่างญี่ปุ่นเนี่ยเขาให้ทำสมาธิก่อนในอเมริกาเดี๋ยวนี้ก็มีพอทำสมาธิสักยี่สิบนาทีงานมันจะเกิดผลมากกว่าเยอะเลย นะอย่างผมไปทำงานเช้าๆไหว้พระสวดมนต์นั่งสมาธิสักยี่สิบนาที
ค่ะ
ทำทุกวันอยู่แล้วพอแป๊บพอจิตมันนิ่งแล้วต่อไปมันทำงานแล้วมันก็จะใสเพราะจิตนิ่ง
อืม
คิดอะไรมันก็จะคิดในทางกุศลถ้าจิตมันวอกแวกมันจะคิดถึงแต่อกุศลอยู่เลยใช่ไหม
อืม อืมค่ะ
นี่ก็คือสิ่งที่เราได้เรื่องกฎแห่งกรรมทีนี้มาพูดถึง
เรื่องกิเลส
กิเลสกรรมวิบาก
ค่ะสามอย่าง
อันนี้สำคัญนะฮะ ทำไอ้กรรมเนี่ยที่บอกว่าผลใช่ไหมจริงๆกรรมมันไม่ใช่ผล
ค่ะ
กรรมนี่คือเหตุ
กรรมนี่คือเหตุแล้วอาจารย์หลักแก้ว
แต่เราไปบอกว่ามันเป็นกรรมของฉันที่มีลูกอย่างนี้กรรมของหนูที่มีผัวอย่างนี้อะไรเงี้ย
อ่า อ่าส่วนใหญ่ก็จะได้ยินอย่างนั้นน่ะ
อ่าจริงๆมันมีตัวละครสามตัวกิเลสกรรมแล้วก็วิบาก
ค่ะ
ละครสามตัวนี้แหละที่ทำให้เราเกิดวัฏฏะวัฏฏะแปลว่าวนเวียนอยู่เนี้ยวัฏฏะสงสารเนี่ย
อืม ค่ะ
กิเลสกรรมแล้วก็วิบากกิเลส ที่แปลว่ายางเหนียวเหนียวทั้งหลายเนี่ย เราเกิดมาเราก็เห็นแล้วอยากได้น้ำลายไหลสามหยดเลยก็เกิดพวกเข้าไปทำกรรม นะทำกรรมนี่ทั้งดีและไม่ดีนะเพื่อให้ให้ได้กิเลสกลับมา ลาภยศสรรเสริญให้ได้แฟนสาวๆสวยๆอะไรต่างๆเนี่ยพอเกิดกิเลสพอเสร็จแล้วก็ทำกรรมขึ้นมา พอกรรมเสร็จแล้วมันเกิดผลคำว่าผลเนี่ยคือวิบาก เห็นไหมกิเลสกรรมวิบาก แต่ถ้าเราผลดีก็คือกรรมขาวมันก็ดี ไม่ดีก็คือกรรมดำแต่ถ้าไม่ดำไม่ขาวเลยก็จบเลยไม่ต้องกลับมาเล่นละครชีวิตเราอีกแล้ว
ค่ะ ทีนี้มันอย่างนี้อาจารย์ในบรรดา มนุษย์เราแล้วกันนะสิ่งที่มนุษย์เขาคิดว่ามีค่าที่สุดในชีวิตของมนุษย์แต่ละคนนะอาจารย์ถ้าเรารวมๆฉันอาจจะเรียกว่ากินกาม
เกียรติ
เกียรติไปเลยแล้วกันเอารวมๆอย่างนี้ถือว่า
กินกามเกียรติที่ท่านพุทธทาสท่านว่า
เป็น เป็นเป็นกิเลสไหมอาจารย์
เพราะจริงๆทั้งนั้นแหละเพราะว่าเราไล่หากิเลสทั้งนั้นทุกวันเนี่ย
อืม
ก็บอกแล้วพุทธเจ้าเป็นเจ้าฟ้าชายออกมาบวช บวชทำไมจึงต้องบวชเพราะเห็นคนแก่คนเจ็บคนตายเห็นสมณะ
ค่ะ
ในที่สุดท่านบอกว่าไหนๆฉันก็ต้องตายอีกแล้วแล้วก็ต้องเกิดอีกแล้วก็ต้องตายอีกต้องเกิดอีกแล้วจะมาวนเวียนอยู่ทำไมล่ะฉันทำยังไงถึงจะไม่เกิด
อ่า อ่า อืม นั่นน่ะสิ
นั่นก็เคยก็เลยบวชไปอยู่อาราดาบทอุทกดาบทไปอยู่กับปัญจวัคคีย์
ค่ะ
จนสุดท้ายลองแล้วลองอีกทั้งตึงไปก็ไม่ดีย้อนไปก็ไม่ดีจนบรรลุเป็นสัมมาสัมพุทธเจ้าเดินทางสายกลาง เอาเนี่ยคราวนี้พอบรรลุแล้วไม่ต้องเกิดแล้วนี่ไม่ต้องเกิดทำยังไงก็ไปสั่งสอนเวไนยสัตว์อีกสี่สิบห้าปี ว่าที่ค้นพบคือหลักอริยสัจสี่นะหรือปฏิจจสมุปบาทก็แล้วแต่หรือห่วงโซ่พวกนี้
ค่ะ
ท่านก็อธิบายให้ปัญจวัคคีย์ก่อน ท่านไปบรรยายให้กับปัญจวัคคีย์ห้าคน บรรลุแค่หนึ่งคนเท่านั้นเองเพราะฉะนั้นครูบาอาจารย์อย่าเพิ่งตกใจว่าสอนศิษย์ยังไงไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์พระพุทธเจ้ายังได้แค่ยี่สิบเปอร์เซ็นต์อยู่
ค่ะ
พอหลังจากนั้นก็ค่อยๆขยายผล พระพุทธเจ้าเนี่ยเป็นคล้ายๆว่าอะไรธุรกิจขายตรง ได้มาจากพระพุทธเจ้านะ
ค่ะ
ใช่ไหมพระพุทธเจ้ามีนโยบายอยู่มี หลักการอยู่สามประการไม่ทำชั่วทำความดีทำจิตให้ผ่องใส
อืม
เป้าหมายของพระพุทธเจ้าก็คือวิมุตติคือหลุดพ้น